สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมเนาะครับพี่น้อง ผมพามาเบิ่งอัปเดตกระต่ายดำภูพานเลือดร้อย ชุดนี้สิเป็นชุดห้าโตวเนาะครับ ช่วงมื้อนี้ก็เป็นตอนเช้ามืดนะครับ อันนี้ก็สิเป็นชุดเจ็ดโตวเนาะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่หกโตวเนาะครับ อากาศเย็นจัดเพิ่นตายไปตัวหนึ่งครับ มื้อนี้ก็เลยเอาเฟืองรองครับ รองพื้นบ่ให้ลมมันตีขึ้นมาข้างเทิง เพราะว่าผมปิด ปิดกรงหมดทุกด้านบ่ให้ลมพัดเข้าไปได้ มื้อนี้ก็สิมาผสมครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิเป็นสัดหรือบ่ เพราะว่ารอบที่แล้วผมผสมมันบ่ยอมให้ตัวผู้ผสมครับ เอาแม่นี่ก่อน แม่นี่สิลองใส่พ่อเก่าครับ พ่อลูกเพิ่นได้เดือนกว่าแล้วครับ ชุดหกตัวนี่ รอบนี้ก็ยังบ่ บ่ยอม บ่ทันยอมให้ผสมครับ สงสัยบ่ทันขึ้น บางเจ้าเพิ่นได้สิบกว่ามื้อเพิ่นก็ผสม อันนี้ของผมได้เดือนกว่าแล้ว ยังบ่ทันได้ผสมอยู่ครับ ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เอามาอีกแม่หนึ่งเลย อันนี้แม่ห้าโตวครับ แม่ห้าโตว รอบที่แล้วเพิ่นติดขาว รอบนี้ผมสิลองเปลี่ยนพ่อใหม่ครับ ใส่พ่อนี้เบิ่ง รอบที่แล้วใส่พ่อดำทั้งสองตัวครับ นี่ก็สิบ่เป็นสัดอีก เพิ่นสินอนนิ่งเลยไหมครับ บ่ยอมยกดากให้ตัวผู้ผสม นี่ก็ถือว่าเสียเวลาไปอีกนะครับ เพราะว่าผมสิไปเฮ็ดงานแล้วครับ ก็บ่ได้อยู่ผสม ก็บ่เป็นหยังครับ ให้เพิ่นพักท้องไปในตัวก็ได้ คันมันผสมบ่ได้ นี่ มันบ่ขึ้นบ่ได้ทั้งสองตัวเลยเดะครับ นี่ ขึ้นซื่อซื่อแต่มันผสมบ่ได้ เออ ตัวแม่ก็ถูกเฒ่า แต่คันอีกประมาณจักสิบมื้อครับ คือสิขึ้นครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เป็นสัด เพราะว่ารอบที่แล้วผมผสมไปวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ดนี่แหละครับ เอาเข้าผสมมันก็บ่ทันยอมเป็นสัด มื้อนี้ก็วันที่ห้าที่หก แต่คันอีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งผมว่าคือสิบ่เหลือครับ คือเอามาบ่ถูกช่วงเพิ่นเป็นสัดนะครับ เพราะเพิ่นเป็นสัดยาวถึงสิบห้ามื้อ อันนี้ก็ทำให้เราเสียเวลาเสียโอกาสไป เพราะว่าแม่ผมเลาก็บ่รู้ผสมครับ นี่ครับ ก็ถือว่าบ่เป็นสัดเนาะครับ ถือว่าบ่เป็นสัด มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ ผสมบ่ได้ ก็ต้องรอเป็นรอบหน้าครับ เพิ่นบ่ยอมให้ผสมเลยครับ สิแล่นหนีอย่างเดียวเลย ลักษณะเพิ่นสิกระทืบเท้า กระทืบหนี นี่ครับ สังเกตเบิ่งคันแม่นแม่ที่เพิ่นมีประสบการณ์แล้ว คันเพิ่นบ่ให้ตัวผู้ผสมเพิ่นสินอน นี่ครับ งุ้มหางไว้เลยครับ คันเพิ่นเป็นสัดนี่เพิ่นสิเงื้องดาก สังเกตได้ชัดเลยครับ อันนี้ก็เพิ่นบ่เงื้องดากแหมครับ ตัวนี้ก็หนี พอฮอดอันนี้เพิ่นก็สิงุ้ม งุ้มดากไว้เลยครับ นี่ งุ้มดากไว้จูพื้นเลย นี่ครับ สังเกตเบิ่ง สรุปก็คือบ่เป็นสัดเนาะครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งคือเก่าครับ บ่เป็นสัดก็บ่เป็นหยังครับ ก็รอบหน้าครับ อันนี้เราก็จับออกซะก่อน เพราะมันบ่ยอมให้ผสม ก็แสดงว่ามันบ่เป็นสัด ให้เลี้ยงลูกไปซะก่อนครับ ลูกหกตัว ก็เป็นการคัดพันธุ์โดยธรรมชาติเนาะครับ ที่เพิ่นตายไป อากาศดีๆเป็นตาผสมติดดีครับ แต่ว่าเราผสมถูกช่วงเพิ่นบ่เป็นสัดครับ นี่ครับ เพิ่นบ่ยอมให้ผสมเพิ่นสิงุ้มดากลงไหมครับ ตัวผู้ก็พร้อมคือหยังนี่ครับนี่ <laughs> เปลี่ยนท่า เปลี่ยนฝั่ง เพิ่นบ่ยอม เพิ่นบ่เป็นสัดผมก็สิพอครับ ให้เพิ่นเลี้ยงลูกก่อนบัด รอบหน้าจั่งค่อยผสมใหม่ ชุดนี้ก็ห้าตัวลูกเพิ่นก็ วันที่สิบสามเนาะครับ สิบสามมกรานี่ครบสองเดือน ถ้าตัวนี้สิบสาม เอ้ย ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามมกราครบสองเดือน ชุดนี้ออก ยี่สิบสามพฤศจิหกห้าครับ อันนี้ออก สิบสามพฤศจิหกห้า กะวันที่สิบสามกับยี่สิบสามครับ สองชุดนี่ครบ ครบสองเดือนเต็ม นี่ก็ได้เดือนกว่า น้ำหนักก็สิเกือบโลแล้วล่ะครับ นี่ เดือนกว่า น้ำหนักก็เกือบโลแล้วครับ ถ้าฮอดสองเดือนก็น่าสิโลผ่านอยู่ครับ ชุดนี้ ชุดนี้เป็นน้องสิบมื้อครับ ชุดหกตัวนี่ เพิ่นก็สิได้กินนมเต็มที่แล้วครับบัดนี้ ลูกก็น้อยลง ที่แรกลูกเจ็ดตัวก็อยาก อยากหลายแหน่อยู่ผมว่า ผมว่าจักห้าตัว คือจั่งชุดนี้ครับ กระต่ายอ้วนทุกตัวครับ ลูกมัน ชุดนี้ก็สิ ลูกก็ถือว่าเสมอเลยครับ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นหนาวตายนะ บ่มีตัวจ่อย ชุดนี้ แต่ว่าชุดนี้ <laughs> อ้วน เพราะมันเป็นพีอยู่สิบมื้อครับ ชุดนี้ก็บ่ทันได้เบิ่งอยู่ครับว่าตัวผู้จักตัว ตัวแม่จักตัว ก็ถ้ามารอลุ้นเอาเทื่อเดียว บ่ได้ซีเรียสว่าตัวผู้ตัวแม่จักตัว เพราะว่า <laughs> บ่ทันได้ขายครับ ก็เลยบ่ทันได้ปิ้นเบิ่งมัน ชุดนี้ผมสิเก็บไว้เฮ็ดแนวก่อนครับ มันเป็นกระต่ายชุดแรก เผื่อเหลือเผื่อขาดเนาะครับ บ่แม่นว่าแบ่งไปแล้วเกิดแม่มันบ่อยู่จั่งซี้เนาะ เราก็บ่มีผสมนี่ คือจั่งมื้อนี้มาผสมก็บ่ได้ รอบที่แล้วมาผสมก็บ่ได้ บ่แม่นว่ามันสิเฮ็ดง่ายออกง่ายได้ตลอด เราก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้แหน่จักหน่อย เพราะว่าจั่งใดเราก็เปิดตัวฟาร์มแล้วเฮ็ดฟาร์มแล้วจั่งซี้นะครับ ตั้งใจที่สิเฮ็ดฟาร์มเราก็ต้องมีแม่พันธุ์คัดไว้เพื่อสิเฮ็ดเป็นชุดหลังนำแหน่ เพิ่มขยายไปนำแหน่จั่งซี้เนาะครับ บ่แม่นว่าออกเท่าใดขายเท่านั้น มันก็ มันก็มีอยู่ส่ำเก่าล่ะครับ มันบ่ได้ขยายจักเทื่อครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็มีสอบถามมาหลายคนแรงครับ โทรมาก็มี ทักเพจ ทักเฟซมาก็มีครับ ผมก็บอกไปว่าผมสิ อ่า แบ่งชุด ชุดปลายกุมภานะครับ แต่ก็มีอยู่สองแม่ก็จักสิรอดบ่รอด ผมก็บ่ทันได้รับจองรับปากอิหยังนะครับ พี่น้องเพิ่นสนใจสิเลี้ยงกระต่ายหลายครับ ผมก็อยากแบ่งปันให้เกษตรกรที่เพิ่นมาเอาเองได้ไหมครับ ผมอยากแบ่งปันให้เกษตรกรที่อยู่ อ่า จังหวัดสุรินทร์ จั่งอีสานใต้นี่ครับ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ จั่งซี้นะครับ ที่เพิ่นสามารถมาเอาได้ ผมก็อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้ อยากแบ่งปันประสบการณ์การเลี้ยงการหยัง อยากคุยอยากเว้ากันนะครับ มาเก็บภาพเก็บรูปนำจั่งซี้นะครับ มาฮอดมาถึงแล้วมาเอากระต่ายเลือดร้อยไปแล้ว ให้ อยากให้สามารถที่สิเอาไปต่อยอดได้เลยนะครับ ผมก็เลยอยากให้เขามาคุย มีหยังเราก็สิได้บอกเคล็ดลับนะครับ เพราะว่าคันแม่นคุยกันมันจั่ง มันก็สิบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะครับ คันแม่นเราเข้ามาแล้วเรามาบอกวิธีการเลี้ยงแบบนั้นแบบนี้ มัน มันสิเห็นภาพนะครับ พอ เอ่อ พี่น้องที่เอาไปต่อจากผมนี่ก็สิสามารถเอาไปต่อยอดได้เลยจั่งซี้ครับ เพราะมันเห็นภาพในการเลี้ยงการหยัง วิธีการ การจัดการในคอกในฟาร์มเราจั่งซี้นะครับ เฮ็ดแบบง่ายง่ายครับ แต่ว่าบางเทื่อเวลาเราคุยกันจั่งซี้มันก็อาจสิบ่ค่อยเห็นภาพเนาะครับ แต่สำหรับผู้ที่เข้ามาจั่งซี้เนาะครับ สำหรับผู้มือใหม่จั่งซี้ มันก็สิง่ายขึ้นต่อการเว้ากันนะ แต่สำหรับผู้ที่เพิ่นเคยมี เคยเลี้ยง เคยหยัง เลี้ยงอยู่แล้วก็บ่ได้ บ่มีปัญหาครับ ถามว่าส่งได้บ่มันก็ส่งได้ครับ ส่งได้ทั่วประเทศแหละ แต่ว่าผมอยาก <coughs> อยากมีเครือข่าย อยากให้เกษตรกรในโซนอีสานใต้ที่ผมเลี้ยง ที่ผมอยู่นี่ครับ เขตพื้นที่แถวแถวนี้ครับ อยากให้เลี้ยงกระต่ายซะก่อนเพื่อที่สิมีเครือข่ายในการเฮ็ดตลาดเนื้อร่วมกันต่อไปจั่งซี้นะครับ ผมก็อยากมีเครือข่ายโซนอีสานใต้ บ่แม่นว่าเป็น อ่า ผมสิบ่ได้เฮ็ดเชิงลูกฟาร์มเดะครับ เพราะว่าผม ผมสิบ่เฮ็ดเป็นลูกฟาร์ม พ่อฟาร์ม แม่ฟาร์มครับ ผมก็สิแบ่งปันข้อมูลความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมเฮ็ดในคอกในฟาร์ม แล้วก็ให้เกษตรกรเอาไปเลี้ยงต่อ ก็สามารถขยายเฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังก็ว่ากันไปเนาะครับ อยากให้เป็นเครือข่ายแบบนี้มากกว่าครับ บ่ แต่ว่าบ่เฮ็ดเป็นแบบเครือข่ายแบบลูกฟาร์มจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ จดทะบงทะเบียน บ่ บ่ ผมบ่เฮ็ดจั่งซั้นนะครับ ผมสิเฮ็ดแบบแบ่งปันความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไปเลี้ยงต่อ เอาไปต่อยอดได้ มื้อนี้ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังประมาณนี้ล่ะครับผม ว่ากระต่ายชุดนี้ก็ยังบ่ทันได้ผสมครับ สำหรับผู้ที่รอลูกก็ <laughs> จักสิว่าจั่งใดว่ามันบ่ยอมให้ผสมนะครับ มื้อนี้ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังประมาณนี้ล่ะครับผม มื้อหลังมีโอกาสผมก็สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับผม สวัสดีครับ